สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้แอดมินอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาช่วง 3 ทุ่มครึ่ง มาไม่ทันเรือรอบ 3 ทุ่มครึ่งที่จะกลับไป สถานีรถไฟ BTS แต่ว่าต้องรอ 4 ทุ่มแล้วครับผม จบงาน 3 ทุ่มครึ่งพอดี สำหรับวันนี้นะวันที่ 28 ธันวาคม 2568 ดูฝั่งโน้นมองเห็นเอเชียทิก นั่นแหละครับบรรยากาศของเอเชียทิกฝั่งโน้น เสียงดนตรีอ๋อเสียงเรือด้วย มีเรือด้วย นี่ท่าเรือตรงนี้แอดมินจะต้องรอเรือ รอบ 4 ทุ่มครับผม กับ ไป BTS และ ต่อรถไปที่ปากเกร็ด ดูสิวันนี้จะได้นอนกี่โมงพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นเช้าอีกพี่น้องเอ้ย ชีวิตเกิดมาต้องสู้เนาะ นี่ตรงบริเวณอนันตราริเวอร์ไซด์ เรือดินเนอร์ครูซมันวิ่งมาถึงขนาดนี้เลยเหรอลงมาถึงด้วย ขึ้นเรือโรงแรมครับแต่แอดมินขึ้นเรือโรงแรมอนันตราจะไปต่อรถไฟฟ้าที่ BTS แล้วดูบรรยากาศยามค่ำคืนไปในตัวด้วยพี่น้องแสงสี ริมแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้โห อลังการงานสร้างพี่น้อง เรือบริการของโรงแรมนี้ก็บริการฟรีครับ